สวัสดีจ้าแม่สวยพาหมู่มาตกปลาอีกแล้วเด้อพาชมสวนไปพร้อม นี่เบิ่งป่าดอกไม้เพิ่น <laughs> งามคัก เหลืองน้อยๆเด้อบัดบ่เหลืองใหญ่เด้อบัดเหลืองน้อยๆดอกเหลืองๆเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่จ้ะ เบิ่ง งามคักพุ่น พูนน่ะพุ่นน่ะ ขึ้นเป็นพืชเป็นหมู่เพิ่น งามคัก แม่สวยละสะออนเพิ่นคักให้ สะออนเพิ่นแฮง ไปหาไปตกปลาได้เห็นสวนงามก็เลยชมสวนก่อนจ้ะเบิ่ง <laughs> นี่ ข้างทางจากกำลังบานกำลังดอกมาเตาะมาแตขึ้นมาอีกคือกันจ้ะ นี่ค่ะ เพิ่นปลูกไว้นำกระถางข้างทาง ยามคนย่างมาเพิ่นก็เบิ่ง ชม งามคัก งามคักงามหลายจ้ะ งามงามเพิ่นปลูกไว้ข้างทาง ไปสวยกันงามเนี่ยมาฮอดหนองปลาละหั่นสิย่างไปหม่องมัน ย่างไปหม่องมันก่อน ย่างไปหาหม่องนั่งก่อน <laughs> ย่างนำทางเบิ่งเพิ่นเอากระถางดอกไม้เพิ่นสิวางเป็นจุดๆไว้ เพิ่นก็สิปลูกดอกไม้ ใส่ยามหน้าร้อนเพิ่นสิ ยามหน้าร้อนเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ล่ะบ้านเบิ่งโอ้ยจั่งแม่นออนซอนแหมเบิ่งดอกมันน่ะ งามคัก พู้นน่ะ งามแฮง <laughs> ดอกปลนเป็นเลนอยู่นี่ ดอกนี่กำลังเพิ่นกำลังสิขึ้นโอ้ยงามคัก งามแฮง งามหลาย แม่สวยนี่สะออนหลายหายหน้านี่เพิ่น หน้านี่เพิ่นสิ หน้านี่โอ้ยจะเป็นหยังพะรุงพะรังอยู่ หน้านี่เพิ่นสินี่ละ หน้านี่เพิ่นสิ หน้านี่เพิ่นสิคักอยู่ดอก งามสวยงามคักหน้านี่เพิ่น อะดึงแล้ว โอ้ยกินไปแล้ว แม่นปลาซิวปลาขาวแล้วนี่ เอ้าบ่ติดจ่อย เอาเอาเอา พุ่นน่ะ ดึงบ่ขึ้นจ้อย เบิ่งดอกไม้ในกระถาง <laughs> งามคักกระถางใดก็ได้เพิ่นจะเป็นเพิ่นเฮ็ดไว้งามคักพู้นแนมไปพุ่นกระถางพุ่นคือกัน ดอกงามคัก ดอกเหลืองๆดอกเหลืองๆกลายเป็นขาวๆเลยบัดนี้พี่ ส่วนตะกี้ดอกเหลืองๆหลายๆเบิ่งเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นก็เลยเป็นสีนี่ นี่ งามคัก งามแฮง มีเหลืองน้อยขึ้นมาบัดเหลืองใหญ่เพิ่นเฒ่าแล้ว มาฮอดเพิ่นว่าปลาหม้องนี้ว่าซั่นว่าฝรั่งเพิ่นบอกว่าปลาหม้องหั้นบ่อนหลายเพิ่นซั่นว่าเพิ่นเลยบอกให้มาตรงนี้ว่าซั่น ลองเบิ่งก่อนนะ มาถามสินี่บ่ ฮอดหม้องมันละ นี่เพิ่นว่า เธอไปหม้องหั้นเด้อว่าซั่นว่า ปลามันอันนี้หลายอยู่ว่าซั่นว่า แน่ ได้มาตัวหนึ่งเลย ได้เอาโบเล่ตัวหนึ่งแล้ว เอาโบเล่น้อย ตัวบักใหญ่ได้บัดเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดสิเอาขึ้นได้ จั่งใดล่ะสิเอาขึ้นได้เบิ่งแหน่เบิ่งโตมันบัด <laughs> โตปลาบัด ปลาตัวพุ่นน่ะ ลากขึ้นมา เบิ่งโตบักใหญ่นึงจ้ะเบิ่ง เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้ สิลากไปหม้องใดเนาะบ้านเพิ่นเดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวกันเด้อกันเด้อเดี๋ยวกันเด้อ นี่ นี่ เอาขึ้นมาได้แล้วจ้ะ <laughs> โตใหญ่นึง ลากกินลากบ่ขึ้นบ่ได้ต้องลงไปเอาในอันนั้นพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเดี๋ยวโตบักใหญ่นึงจ้ะ เดี๋ยวกันเด้อเอาใส่คู่ก่อนบัดนี้เอาใส่กระป๋องกระแป๋งก่อน มันปลาหยังล่ะเพิ่นโอ้ยจะแม่นเพิ่นกินแห้งคัก โตเพิ่นก็ได้ นี่ <laughs> ดึงมาสั่น ย้านแต่หมู่บ่รู้จัก ดึงมากินบ่ พาตกปลาพาชมดอกไม้พร้อม <laughs> แม่สวยงามคักให้ดอกไม้บ้านเพิ่นเบิกขึ้นกำลังดอกอันนี้นะกำลังงามดอกเบิ่งแหน่ พุ่นน่ะ พุ่น เนี่ยดอกนี่แฮงงามคัก งามคักแหม นี่ งามเนาะ ขึ้นมันขึ้นธรรมชาติแหมแม่สวยก็เลยมักมัน ดอกเหลืองๆดอกขาวๆน้อยๆไม่จ้อไม่แจ้เบิ่งนี่ ดอกน้อยๆอีกเบิ่ง นี่ งาม นี่ ขึ้นเป็นป่าเป็นป่า หน่อยค่ะนี่ <laughs> ตัวนี้น้อย นั่น นี่ น้อยคักน้อยแน่ บ่เอาเพิ่นดอกก็สิปล่อยเพิ่นคือเก่าล่ะเพิ่นตัวน้อยคักโพดนี่ ตัวน้อยหลายๆก็ได้ สิปล่อยเพิ่นคือเก่า Vad sa du min king?
Ja.
<laughs>
Oj, en abborre.
Lilla titta eating. แด่ โตบักใหญ่หนึ่ง <laughs> โตกำลังงามจ้ะ โตกำลังงามโตกำลังงามเอาบ่เลยจ้า นี่จ้ะ โอ้ย เอากับบ่ทันเนาะ โอ้ยดู <laughs> เอากับบ่ทันเพิ่น ดึงกับบ่เก่งเนาะดึงแล้วก็ได้ เฮ็ดให้ตาข่อยตื่นเต้น Stora fisk kanske.
Ja. Jag tar dem. Får ju dräpa det. Jävlar. Ja.
นะ
Na, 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 na.
น่า
Åh.
<laughs> อีกแล้วจ้าอีกแล้ว